สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้พี่วาก็มาพร้อมกับขนมค่ะ พอดีว่ามีคนส่งขนมมาให้ก็เลยอ่ะหยิบมาชิมพร้อมกันในคลิปนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าอ่านดูแล้วมันก็ดูแบบว่าเฮ้ยแปลกๆแล้วก็น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือขนมยี่ห้อรักกันนะคะ ก็มันไม่ใช่ขนมหรอกมันคือของทานเล่นประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันคือมะม่วงสีทองอบแห้งคัดพิเศษเคลือบช็อกโกแลตเบลเยียม คือแบบว่าเฮ้ยมะม่วงเคลือบช็อกโกแลตเบลเยียมเบลเยียมด้วยนะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากลองชิมจังเลย แต่ว่าไหนๆก็จะชิมแล้วเรามาทำคลิปด้วยเลยดีกว่านะคะ ก็เอามากินยั่วน้องๆประมาณนั้นนะคะ ก็ถุงเขานะคะจะเป็นถุงซีลล็อกนะคะ ซึ่งข้างบนตอนนี้ก็จะซีลมาอยู่นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะฉีกเขาจริงๆมันต้องใช้กรรไกรนะคะ เราก็ขี้เกียจหากรรไกรนะคะ เราก็ฉีกเลยนะคะเลื่อนเลยทีนี้อ้าว โอเค อ่ะโอเคนะคะ แล้วเราก็จะได้ถุงซิปล็อกข้างในอ๋อเปิดออกมานะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมาเป็นถุงเล็กๆ ที่แบบว่ามีความแยกแยกกันนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมด4ถุง 4ถุงเองอะมีน้อยจังแต่เขาบอกว่าเป็นมะม่วงแบบมะม่วงแท้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะ มะม่วงสีทองอบแห้งคัดพิเศษ เขาบอกว่ารักกันเนี่ยนะคะคือผลไม้ไทยพร้อมทานรสเลิศที่บรรจงคัดสรรในทุกขั้นตอนเริ่มต้นจากผลไม้ที่สดใหม่นะคะ ซึ่งเอามาแปรรูปนั่นแหละ อย่าไปสนใจเลยนะคะ เรามาดูของกินเราเลยดีกว่านะคะ ซึ่งอันเล็กๆเราก็จะมีฉีก ออกมา แล้วเราก็จะเห็น ว้าว
Wow.
มีความ อุ้ย <laughs> มันคือช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ แต่ว่ามันคือเคลือบมะม่วงข้างในใช่ไหมอุ้ยตายแล้วทำยังไงอ่ะ ติดฟันแน่เลยอ่ะ ชิมเลยแล้วกัน อร่อยมาก มันเป็นช็อกโกแลตแบบ ช็อกโกแลตมากๆ ช็อกโกแลตอร่อย ช็อกโกแลตดีๆอ่ะแบบ ฟันดำเลย ช็อกโกแลตอ่ะ มะม่วงข้างในมันอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ แต่มันไม่เปรี้ยวนะ แต่มันแบบอมๆอ่ะ แล้วว่า ตัดกับความหวานของช็อกโกแลตมันแบบเฮ้ยมันดีมาก แต่ว่ามีความรู้สึกว่าพี่ไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเหนียวๆนิดนึง เดี๋ยวที่เหลือจะต้องไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วจะน่าจะกินอร่อยกว่านี้นะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบเนี้ย คือเป็นมะม่วงอบแห้งแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะ มันอร่อยอ่ะ เดี๋ยว เขาไม่ขายที่ไหน <laughs> คือเขาส่งมาให้นะ รู้สึกว่าจะเขาบอกคร่าวๆว่ามีขายที่พารากอน ขอ search ก่อน ตอนนี้นะคะ พี่ search <laughs> จริงจังมากนะคะ เขาบอกว่า ผลไม้อบแห้งยี่ห้อรักกันเนี่ยเขามีขายที่ สยามพารากอนนะคะ แล้วก็มีเทอร์มินอล 21 เอ็มคอเทีย แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตในเครือเดอะมอลล์นั่นเองนะคะ ซึ่งที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่ามีหลายรสนะคะ ก็มีทั้งพวก มะม่วงมะพร้าวสับปะรดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตัวที่พี่กินตัวนี้คือพิเศษมาก คือมันแบบเคลือบช็อกโกแลตด้วยอะแบบ คุยอร่อยอะ Amazing นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบมะม่วงแท้ๆเลย แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตที่เป็นแบบประมาณดาร์กช็อกโกแลตเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยกินอีก อร่อยมากค่ะ มันแบบว่ามีความอร่อยจริงๆ ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวคือมันมีน้อยไปหน่อยอะแต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตดีอะช็อกโกแลตแท้ เลอะเทอะมาก คือไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็นมาเลยแบบ คือไม่คิดว่ามันจะเคลือบช็อกโกแลตจริงจังขนาดนี้โอ้โห นี่ อ่ะไหนๆก็เลอะแล้วนะคะ ดึงออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบมะม่วงชิ้นๆนะคะแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมาก หนึ่งซองมันจะมีประมาณ 4-5 ชิ้นนะที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย แล้วมีทั้งหมด4ซอง อ๋อเขามี Facebook ด้วยค่ะ เป็น facebook.com/rakkanofficial นั่นเองนะคะ ก็สามารถลองไปดูข้อมูลแล้วก็ไปหาชิมกันได้นะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน คือมาชิมเท่านี้จริงๆ คือจะมาแกะชิมเท่านี้จริงๆนะคะ ก็ นั่นแหละ วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ อร่อย